ปล่อยปลานะครับ ดูก่อนได้ครับ
สวัสดีค่ะ กับเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เมืองพิมาย จังหวัดนครราชสีมานี่เอง วันนี้นะคะ หนูนาจะพามาดูต้นไทรย้อย หรือว่าที่คนนิยมเรียกกันส่วนใหญ่ว่าไทรงามนะคะ ตามมาเลย ทางเข้าจะมี2แยกนะคะ จะมีทางนี้แล้วก็อีกทางหนึ่งจะไปศาลเจ้าแม่นะคะ แต่หนูนามาเดินชมต้นไทรก่อน แล้วก็จะเดินวงกลมไปศาลเจ้าแม่ออกพอดีค่ะ
อุ๊ย ปลาช่อน
น้ำที่นี่เป็นน้ำสีเขียวมรกตนะคะ สีธรรมชาติมากๆเลย <laughs> ที่นี่นะคะมีโต๊ะเอาไว้รับประทานอาหารหรือว่านั่งพักผ่อนได้ แต่ว่าทานเสร็จนะคะต้องเอาออกไปทิ้งกันด้วยนะคะ ต้นไทรที่นี่นะคะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็จะมีรากไทรเลื้อยอยู่บนพื้นที่กว่า 35,000 ตารางฟุต และจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาดูความสวยงามตามธรรมชาติของต้นไทร นี่ขนาดเป็นวันธรรมดานะคะ ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเรื่อยๆเลย
อาหารกลางวัน
ต้นไทรที่นี่นะคะ เขาจะมีอิสระในการเลื้อยนะคะ เลื้อยไปทางไหนก็สวยค่ะ แล้วก็ต้นที่ใหญ่ที่สุดที่นี่นะคะ จะมีเส้นรอบวง 9 เมตร ความสูง 35 เมตรเลยทีเดียว รอบนอกก็มีความสวยไม่แพ้กันนะคะ ต้นไทรที่นี่นะคะ แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่บริเวณนี้มากว่า 350 ปีเลยนะคะ และพื้นที่แห่งนี้นะคะ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสเมืองพิมาย และได้พระราชทานนามว่าไทรงาม นับตั้งแต่นั้นมานะคะ ไทรงามแห่งนี้ก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ที่นี่ยังมีเรือนพระสุพรรณกัลยา แล้วก็ศาลเจ้าแม่ไทรงามด้วยค่ะ สามารถมาขอพรขอความเป็นสิริมงคล แล้วก็ที่นี่นะคะ เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เที่ยวเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยค่ะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะยังไม่จบค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีขายปลาขายเต่าสามารถปล่อยปลาปล่อยเต่าได้
ปล่อยปลานะครับดูก่อนได้ครับ
แล้วก็เดินกันมาเหนื่อยๆนะคะ สามารถแวะทานอาหารก่อนกลับได้เลย และวันนี้นะคะ หนูนาขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ บ๊ายบาย